สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณนายเข้าครัวเช่นเคยนะคะ วันนี้มีวิธีเก็บใบกระเพราให้อยู่ได้นานๆมาฝาก เหมาะกับคนที่บ้านอยู่ไกลตลาด หรือคนที่ซื้อมาเยอะๆแล้วก็ทานไม่หมด ก็ใช้วิธีเก็บแบบที่เอามาฝากนี้ รับรองทานได้เป็นเดือนๆเลยค่ะ มาค่ะ มาดูวิธีทำกัน ได้ใบกะเพรามาแล้วก็คัดเลือกเอาใบที่แก่ใบเสียทิ้งก่อน เสร็จแล้วก็เอาไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ทิ้งให้สะเด็ดน้ำด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็เอามาเด็ดใบค่ะ เด็ดให้หมดที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ เด็ดยังไงก็ได้ค่ะ ตามที่เราทานเลย บางคนก็จะทานเฉพาะใบ บางคนก็ตัดเอาก้านอ่อนๆด้วย หรือถ้าทานดอกใบกะเพราด้วยก็เด็ดรวมกันไปเลยค่ะ แล้วก็หาจานที่ก้นลึกนิดนึง เอาใบกะเพราใส่ลงไปในจาน จำนวนมากน้อยก็แล้วแต่เราว่าอาหารหนึ่งจานเนี่ยเราจะใส่มากน้อยแค่ไหน เสร็จแล้วก็เอาฝาพลาสติกที่ใช้กับไมโครเวฟครอบปิดลงไป ปิดให้มิดเลยค่ะ อย่าให้ใบกะเพราโผล่ออกมา เอาไปเข้าไมโครเวฟค่ะ ใช้ไฟแรงเลยนะคะ ตั้งเวลาไว้ที่ 1 ถึง 1 นาทีครึ่ง อันนี้ก็แล้วแต่ไมโครเวฟของแต่ละบ้านนะคะ กับจำนวนผักที่ใส่ลงไป ครบเวลาแล้วค่ะ มาเปิดดูกัน นี่ค่ะ ใบเขียวมากๆ เขียวสม่ำเสมอกันดีค่ะ แล้วก็ไม่แฉะน้ำ กลิ่นนี้หอมมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ตะเกียบเนี่ยค่ะ เขี่ยรวมกันให้เป็นก้อน ทำเป็นก้อนแบบหลวมๆไว้นะคะ ไม่ต้องปั้นให้แน่น เวลาเอาผักมาใช้จะได้แกะได้ง่ายๆ แล้วก็ไม่ต้องบีบน้ำออกค่ะ ทิ้งไว้ให้เย็นก่อน เดี๋ยวเย็นแล้วเราก็จะเอาไปแช่ช่องแช่แข็งกัน ทำให้หมดผักที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ ที่สำคัญก็คือทำให้มันเป็นก้อนพอดีกับที่เราจะใช้ในหนึ่งครั้ง เพราะถ้าเราเอามาละลายแล้วจะเก็บอีกเนี่ยก็คงจะเละไม่น่าทานแล้วล่ะค่ะ เอามาใส่จานรวมกันไว้ค่ะ จัดให้เป็นก้อนๆให้สวยงาม เสร็จแล้วก็วางให้ห่างๆกันหน่อยค่ะ เสร็จแล้วก็เอาไปใส่ในถุงพลาสติกค่ะ ใช้ใบใหญ่หน่อย ใส่ลงไปทั้งจานเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ผูกปากถุงให้เรียบร้อย กลิ่นจะได้ไม่ไปรบกวนปนกับอาหารอย่างอื่น เสร็จแล้วเราก็เอาไปแช่ช่องแช่แข็งค่ะ ถ้ากลัวจานจะแตกก็ใช้เป็นจานพลาสติกก็ได้นะคะ ค่ะ อันนี้แช่จนแข็งแล้ว แกะออกมาดูกันค่ะ เราจะแกะออกจากจานไปใส่ถุงไว้ จะได้เก็บได้ง่ายๆ สีอาจจะดูคล้ำไปหน่อย แต่ไม่เป็นไรค่ะ พอเอามาคลายความเย็นแล้วก็จะสดใสขึ้น ตอนนี้จะแกะออกจากจานยากหน่อยนะคะ ก็ให้เอาด้านหลังของจานเนี่ยไปราดน้ำ ก็จะแซะออกได้ง่ายๆแบบนี้ แล้วก็เก็บใส่ถุงไว้ เอาไปเก็บในช่องแช่แข็งไว้ได้เลยค่ะ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ง่ายไหมล่ะคะ ไม่ยุ่งยากเลยเนาะ ทีนี้เวลาจะใช้ใบกะเพราก็ง่ายละค่ะ มีทานตลอด ไปตลาดเจอใบกะเพราถูกๆ ก็ซื้อมาทำตุนไว้ได้เลย เวลาจะทานก็เอาออกมาตั้งทิ้งไว้ให้ละลาย หรือจะเอาไปละลายในไมโครเวฟก็ได้ค่ะ แล้วเราก็จะสางๆให้ใบเขาแยกออกจากกันก่อน ก่อนที่จะเอาไปใช้ สีสันเขาก็ยังเขียวสดใสอยู่นะคะเนี่ย แต่กลิ่นเนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อยค่ะ ถ้าเทียบกับใบกะเพราสด เอาใส่ลงไปในอาหารได้เลย แล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็ไม่ต้องผัดนานค่ะ ผัดแค่พอคลุกเคล้าให้เข้ากัน แป๊บหนึ่งก็ใช้ได้แล้วค่ะ เพราะว่าผักมันสุกมาแล้ว นี่ค่ะ สีสันก็ไม่ต่างจากที่เราใช้ผักสด ความหอมก็อาจจะลดลงบ้าง ไม่มากพอได้อยู่ค่ะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ไม่ได้ไปตลาดทุกวัน หรือนานๆจะใช้ที หรือว่าบ้านอยู่ไกลตลาด การใช้วิธีเก็บแบบนี้ก็ง่ายแล้วก็สะดวกดีค่ะ ทีนี้ก็จะมาเปรียบเทียบการใช้ฝาครอบปิดตอนที่เราเอาไปเข้าไมโครเวฟอะค่ะ โดยที่ใช้ไฟแล้วก็จำนวนผักกับเวลาที่เท่าๆกัน อันนี้เราใช้ฝาใหญ่ปิด ผลที่ได้ผักจะมีสีเขียวคล้ำ ดำหน่อยค่ะ เหมือนกับผักตายนึ่ง ส่วนอันนี้เราใช้ฝาปิดที่เล็กลงค่ะ ผลที่ได้ผักก็จะสีเขียวสดกว่ามากเลยค่ะ ซึ่งนั่นก็แปลว่าให้ใช้ฝาครอบที่เล็กค่ะ จะทำให้ผักสุกอย่างทั่วถึง มีสีเขียวที่สดใสกว่านั่นเอง ปกติใบกะเพราสดเนี่ยก็จะเก็บได้ไม่นาน แป๊บเดียวก็ดำใบร่วงหมดแล้วค่ะ ทำแบบนี้เก็บได้นานเป็นเดือนๆเลย อยากทานเมื่อไหร่ก็เอาออกมาทานได้ตลอด ทำง่ายๆด้วยค่ะ ไม่ยุ่งยาก ลองทำดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมและเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ